นะครับนางสาวมนัสวีล้ำเลิศนะครับจะมาในสไตล์ของการร้องเพลงนะครับ มาในเพลงที่ชื่อว่าขอไปด้วยครับอาจารย์เดีย โอเคนะครับวันนี้มาในสไตล์ของการร้องเพลงนะครับ เพลงที่ชื่อว่า
ธรรมชาติโหดค่ะ
ธรรมชาติโหดนะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
มอบเวทีนี้ให้กับน้องกันแล้วกันนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ วถิ่น เท่านี้ยังไม่พอ ยังโดนโกงต่อ ไม่มีที่ทำกิน จนทั้งเจ็บ เมื่อโดนตอกเล็บเมื่อมองพื้น สู้กัดฟันทำมา ทางดงพงป่า ปากกลา ลงดิน สินรุงรัง ต้นบางดอกบางเพราะภูเขามา กิน ช่วยไม่ได้ จำนองเขาขาดเท่าแก่มาวัดยึดกรรมสิทธิ์พื้นดิน จำต้องหลีกเพราะผู้ ยืมสิน บุก ป่าต่อไป ทางดงพงใหม่ ก็เพื่ออาศัยทำกิน อยากเกิดมาจน แม้พวกเราบน ก็ไม่มีคน เขาได้ ขอบคุณค่ะ
น้องมนัสวีล้ำเลิศนะครับธรรมชาติโหดร้าย อาจารย์อย่าโหดร้ายกับน้องนะครับน้องก็เสียงดีมากนะฮะ
เสียงเป็นสาวขึ้น
เชิญครับ
พอผม ได้ยิน เขาร้องบ่อยนะฮะตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เลยตอนนี้เป็นสาวเต็มตัว <laughs> แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงของคุณพุ่มพวงนะฮะที่ นิยมเอามาประกวดหรือประกวดร้องเพลงหรือว่าประกวดดนตรีนะฮะเพราะว่าเป็นเพลงที่ ร้องยาก นะครับซึ่ง การที่จะเอามาเอาเพลงมาประกวดเนี่ย การเลือกเพลงสำคัญ เลือกเพลงให้เข้ากับความสามารถของเราอันนี้ตรงเลยฮะเพราะเพลงนี้ ลูกเอื้อนสำเนียงลูกเอื้อนไปมากเลยฮะแล้วก็การแบ่งช่วงหายใจ ถ้าแบ่งไม่ดี มันจะไปไม่รอดแต่นี้ก็แบ่งดีนะฮะ ผมไม่ติเลยฮะ ใช้ได้ครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องโชคดีนะครับนะฮะแล้วเจอกันนะครับ